เห็นเขาว่าหยอดเหรียญลงในแก้วนี่ครับแก้วเป๊กนี่ครับผมเขาว่ามันหยอดยากมากเลย มันหยอดไม่เข้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูจะให้ลูกกับหลานนะครับผมคนละ5เหรียญนะมาดูว่าจะหยอดลงไหมเนี่ยครับหยอดตรงนี้นะหยอดให้ลงจุ่มอย่างนี้ครับ ไม่ลงนะครับ เอาน้องต๊อบคนแรกนะครับผม5เหรียญนะน้องต๊อบเอาไป ไม่ลงนะครับ <laughs> ไม่ลงเหรียญที่3ไม่ลง <laughs> เริ่มไก่แล้ว ไม่ลงอีกแล้ว <laughs> เหรียญสุดท้าย ไม่ลงเอาพี่พิมพ์5เหรียญจับไปหนึ่ง <laughs> ไม่ลงครับผมสองไอ้สามแล้วบอก <laughs> ไม่ลง <laughs> คือมันไม่ลงนะครับ นี่ครับผมเกมสนุกสนุกนะครับผมลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ